อืม หน้าเดียว
พิมพ์น้ำอะไรครับอร่อยไหม
ฮะ
อร่อยไหมครับ
อ่า
เอาชิมหน่อยน้ำอะไรลองชิมหน่อยครับ
กินอ้อก็กิน
อ๋ออยากรู้ว่าน้ำอะไรครับ วันนี้เรามากินอะไรครับ เรามาที่ร้านบัวลอย บัวลอยกะทิ เราค่อยมาดูว่าน้องภีมกินอะไร สั่งอะไรครับวันนี้ ภีมสั่งอะไรครับ ภีมครับ สั่งอะไร
ซื้อไปฝากพี่เชอจักหน่อยก่อน
เดี๋ยวรอติดตามก่อน โอ้ มีหลายเมนูมากเลย อันนี้ เหนียวเรียนรสติดเหนียวเรียนอ๋อข้าวเหนียวทุเรียน เหนียวเรียนไอติม
บอกเขาความร้านดัง
เหนียวไอติม
ซื้อไปฝากซื้อไปฝากพี่เชอ
เมนูแนะนำ
ร้านดัง มันดังมันชื่อร้านอะไร
บัวลอยเฉย บัวลอยเฉยคืออะไร บัวลอยไอติม อ่ะโอเคหมดแล้ว เดี๋ยวค่อยติดตามดูนะครับ
ซื้อมาให้แม่เลย ไปพ่อคนมากินไม่แซ่บ เราขึ้นมาของหวาน ถูกน้องปรุง
พิมพ์ บัวลอยเฉย อร่อยไหมครับบัวลอยเฉยเฉย
อ้าวทำไมไม่เห็น
เฉยเฉยคือ บัวลอยธรรมดาครับไม่ได้ใส่อะไรบัวลอยเฉย
เมนูด้วย
บัวลอยเฉยอร่อยไหมครับ
อืม
อ๋อของพิมพ์ชอบไงใช่ไหม พิมพ์ชอบพอดีใช่ไหม ชอบพอดีเลยไหนดูหน่อยนี่บัวลอยเฉย วันนี้พามากินที่ร้านบัวลอย บัวลอยสาคู แคนตาลูป บัวลอยเฉย เหนียวทุเรียน
ไม่เย็น
อืม
ไม่เย็น
อืมเย็นนิด
มีดนตรีสดนะแจ๋วเลย
ๆกินแบบทุเรียนได้ทุเรียนอ่ะ
พิมอร่อยไหมครับอ่ะบอกหน่อย บอกหน่อยครับพิมอร่อยไหมครับ กินให้หมดนะเข้าใจไหม
เสียดายแบบ35กินน้ำเปล่าดีกว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันก็เหมือนน้ำลำไยนี่แหละ
ก็น้องเราใช้มันเหมือนอะไรตอนนี้ไหม
ทุเรียน
น้ำใยบุญกะทิ
ป๊าด เอามากินก่อนมันสิละลายก่อนอ้วน
เดี๋ยวชิมไอติมมะพร้าว
ค่อยๆกินครับ
เพื่อจะได้กินของหวาน มันละลายมาให้เยอะ
มะพร้าวอร่อยอร่อย
อืม
อร่อย
มันไม่ค่อยหวานไงมันอร่อยดี
ส่วนมากก็จะกินแล้วก็ไปเพราะมันไม่ค่อยมีที่จอดรถเท่าไหร่
อืม
แล้วเขาก็ติดป้ายว่าห้ามจอดหน้าทางมาเข้าหมู่บ้านด้วย
ฝุ่นข้างฝุ่น ก็ไม่มีที่จอดรถอะไรตรงนี้ ที่นั่นเขาเยอะอยู่นะ
เยอะเยอะ
มันมากินขนมหวานข้างทาง
บรรยากาศคือบรรยากาศดีอยู่
มันกินในเซเว่นเส้น กินแป๊บเดียวก็อิ่ม บ๊ายบายก่อนครับ ไปแล้ว ภีมบ๊ายบายหน่อย ภีมครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย แล้วบ๊ายบาย
ได้
ครับ เอาบ๊ายบายยกมือด้วย เอาเดิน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  ไปกลับแล้ว ไป